สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับลีกล่าเจ้า mosasaur ก็ใกล้จบแล้วนะ พี่ก็อยู่อันดับ 97 1,450 แต้มเนาะ ใกล้ล่วงเต็มที่อ่ะ เดี๋ยวเราไปตีสัก2รอบแล้วกันก็น่าจะไม่ตกนะ2รอบ โอเคเราจะใช้ตัวไหนดี เอาอะไรดี เอาเจ้าคอยาวดีไหมไว้ปิดเกมโอเคทูปันก่อนเลยแล้วก็ กินเนื้อ ก็ต้องเป็นเจ้าโคมาสไปนัสนะแล้วก็นี่เลยบาคิโอเลยแล้วกันนะครับ โอเคมาเดี๋ยวใช้เจ้าบาคิโอปิดเกมดูซิว่าจะได้ปิดหรือเปล่านะ มา จะเจอแบบไหน โอ้โห กินเนื้อ2ตัวเลยเหรอ บาคิโอจะได้ปิดไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราก็ขอชาร์จก่อนได้ ของเขามี2เขาจะเปลี่ยนตัวไหมเนี่ยถ้าเปลี่ยนตัวยิ่งบาคิโอยิ่งปิดยากเลยเนี่ย ตีมา1นะครับ โอเคลดนิดนึง งั้นเดี๋ยวเราก็ขอชาร์จต่อเนื่องเลยชาร์จ3ไป เขาป้องกัน1ตอนนี้มี2 2แล้ว ยังไง เปลี่ยนตัวเหลือ1ก็พลาซอแล้ว ตีมา1เลยนะ เฮ้ยเขาแต้มหมดใช่ไหม เราเดี๋ยวเปลี่ยนเจ้าบาคิโอมาจัดการก่อนเลยดีกว่าถ้างั้นไป เปลี่ยนลงมา แล้วก็ จัด3แต้ม ชาร์จไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อยบาคิโอถ้าจะไม่ได้ปิดแล้วนะ เพราะเขาเหลือแต่ตัวกินเนื้อมี3แล้ว ตีมา3เลยโอ้โห ว่าจะใช้ปิดดันมานอนตัวแรกเลย โอเคครับไม่เป็นไรเขาแต้มหมดนะโคมาสไปนัส ก็จัด3แต้ม แล้วก็ชาร์จไป กลายเป็นเจ้าทูปันปิดเกมนะครับโอเค มาเจ้าเมเทีย มี4แล้ว ตีไหม ตีมา2โอ้โหรู้เกมจริงๆเลยอ่ะไม่เป็นไรเรามีแต้ม7เข้าเรือ2นะ สบายๆเดี๋ยวก็ปิดเกมเลย ก็จัดเลยครับ7แต้มไปนอนซะ เข้า5ไป ฟับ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  เรียบร้อยชนะไปนะครับก็ กะใช้เจ้าบาคิโอปิดเนาะแต่กลายเป็นเจ้านกคอยปิดแทน 1,481 คะแนนนะครับ อันดับไม่เลื่อนเลยโอเค รับของรางวัล ได้ เงินเขียวเยี่ยม โอเคอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็ใช้ อะไร ใช้นกปิดเลยแล้วกันเนาะ ก็ใช้เจ้าพาราซอเจน2นี่แล้วก็นกปิดแล้วกันนะครับมา ดูสิ ตั้งใจจะใช้นกปิดจะได้ปิดหรือเปล่า มาดูกัน อ่ะโอเคได้อยู่ เดี๋ยวเราก็ชาร์จได้เลยขอชาร์จก่อน ของเขา2แต้ม2แต้มแล้ว ตีไหม ตีไหม2แต้มนี้เปลี่ยนตัวซะงั้นน่ะ โอ้โหแล้วเอาตัวกินพืชไปไว้ท้ายด้วยโอ้โหแล้วดูเลือดดิ เราขอป้องกันเนาะ ชาร์จไป เฮ้ยนี่มันท้ายเกมจริงเหรอเนี่ยดูเลือด คู่ต่อสู้ดิ มี3 3แล้วตี ไหมเนี่ย ตีมา3นะครับเข้าเรา1โอเค เดี๋ยวเรา เปลี่ยนตัว ชาร์จดีกว่ามา มี3ตีมาให้หมดอย่ากัก อย่ารู้เกม โอเคครับเขาตีมา3นอนไป เจ้าพาราซอเจน2คาโปซูคัสเจน2นะครับ แล้วก็จัด แล้วก็ป้องกันสักหน่อย แล้วก็ชาร์จไป3แต้มเต็มๆไปนอนซะ โอเคตัวที่2ของเขา จริงๆก็อยากจะให้ตีเลยนะ4แต้มมา ตีมันเลยเต็มๆ4แต้มมา มา โอ้โหตีมา2อีก เขาเหลือ2ใช่ไหม เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวแล้วจัดการเลยแล้วกันเนาะ ก็ ใส่ไปโอ้ต้องใส่5แต้มเลยอะเนี่ยไป เข้า3ไปนอนดีนะเขาไม่เอาไปชาร์จ ตัวสุดท้าย เขาก็น่าจะตีเรา3แต้มนะ เขาก็จะเหลือ1สบายๆโอเคชนะ3มา โอเคครับเขาตีมา3นอนไป คาโปกลายเป็นคาโปคอยปิดเกมนะครับ ก็เอาเจ้านกคอยปิดเนาะโอเค3แต้มไปนอนเรียบร้อย ก็ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะเป็นรอบสุดท้ายของ ลีกอันนี้แล้วแหละ ได้แต้มเพิ่มกลายเป็น 1,513 คะแนนนะครับอันดับ ไม่เลื่อนอีกนะโอเคแต่แต้มเพิ่มได้อยู่ ได้ของรางวัลอะไร จะได้อาหารเนาะทีนี้ โอเคครับ ก็เดี๋ยว ไปรับของรางวัลภารกิจรายวันกันดีกว่าตอนนี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะ โอเคภารกิจรายวัน เรียบร้อย ก็ใกล้จะจบลีกเต็มที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันตอนใกล้จะจบตอนเหลือประมาณนาที2นาทีแล้วกันนะครับโอเคบ๊ายบาย ก็กลับมาอีกหนึ่งรอบนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณ2นาทีไม่ถึง2นาทีเต็มที่แล้วพี่ก็อยู่อันดับ97นะครับ น่าจะอยู่รอดปลอดภัยแหละนะโอเค เสียวแบบเสียวๆ หาความตื่นเต้นนิดนึงนะครับก็เกือบร่วงเหมือนกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันดับ1กันดีกว่า ถึง 3,000 ไหมไม่ถึงนะ 2,900 เอง เอาจริงๆลีกนี้คนมาตีค่อนข้างจะน้อยนะครับเดี๋ยวไปดูของรางวัลกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง โอเคอย่างแรกเลยก็เป็นเงินเขียวหรือ DNA ม่วงนะครับ อย่างที่2ก็เช่นกันเงินเขียวหรือ DNA ม่วง อย่างที่3ให้เลือก4อย่างนะสุ่ม4อย่าง ก็อยากได้เงินเขียวนะ และสุดท้ายก็จะได้เจ้า mosasaurus Gen 2มานะครับนี่ตัวนี้พี่เคยทำ level max ไปแล้วนะแล้วก็ไปผสมกับเจ้าโนโดซอรัสนะครับออกมาเป็นอัมมอมาต้านะครับถ้าจำไม่ผิด โอเคก็แสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะครับที่ได้เจ้า mosasaurus Gen 2ไปครอบครองนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆคนที่ไม่ได้ด้วยนะครับสำหรับลีกหน้ารู้สึกว่าจะเป็นเจ้าปาโลมาตัวใหม่เป็นตัวใหม่เข้ามาในเกมเนาะ โอเค เดี๋ยวก็จะล่ากันต่อแต่พี่อยากจะให้ลีกมันใช้ตัวสัตว์น้ำในการลงต่อสู้บ้างเนาะ ที่ผ่านมานี่มันใช้แต่เจ้าตัวไดโนเสาร์จูราสสิกลงต่อสู้นะก็ ไม่ค่อย challenge เท่าไหร่ละโอเคตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาเต็มที่แล้วนะครับ ก็ได้จากเจ้า mosasaurus Gen 2ไปอีก1ใบแน่นอน โอเคตอนนี้ก็เหลือ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาครับไปเปิดซองกันเลย จะได้อะไรบ้าง เฮ้ยได้เงินเขียว2อันละ แล้วก็ DNA ม่วงเยี่ยมเลย โอเคแล้วก็ mosasaurus Gen 2นะครับได้มาอีก1ใบเนาะ โอเคเดี๋ยวว่างๆก็ไปฟักแล้วกัน ได้แต้ม JW 1,300 คูณ 2 เป็น 2,600 เยี่ยมเลยครบ 10,000 อย่างงี้ เดี๋ยวก็ไปเปิดเลยแพ็ค JW โอเคปลดล็อกอีกหนึ่งครั้งนะครับเจ้า mosasaurus Gen 2เนาะ โอเค mosasaur ก็ถือว่าเป็นตัวเก่งพอใช้ได้เลยนะเจ้า mosasaur รับภารกิจรายวัน แล้วก็ภารกิจรายสัปดาห์ แล้วก็ได้ season pass โอเคเปิดซองกันเลยจะได้อะไรมั่ง ได้เงินเขียว DNA ม่วงก็ด้วยโอเคเยี่ยม แต้ม JW 130 คูณ 2 เป็น 260 เยี่ยมเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็ค JW กันดีกว่า อยากจะได้เจ้าบาลีออนิกนะ จะได้ ทำตัว level max เนาะ ตั้งหน้าบาลีออนิก โอเคนี่แหละมา ไปลุยกันเลยจะได้ตัว DNA ม่วง เหรียญอาหารอุ๊ย ได้เจ้าคอนคาเวเนเตอร์เฮ้ยตัวนี้ก็โอเค เยี่ยมเลยตัวนี้พี่ไม่ค่อยได้บ่อยด้วยนะยังไม่ level max ด้วยเยี่ยมเลย แต้ม JW 650 คูณ 2 ก็เป็น 1,300 กลับคืนมานะครับโอเคเยี่ยมเลยเฮ้ย ช่วงนี้ดวงเปิดแพ็ค JW ดีมากเลยนะเนี่ย โอเคตอนนี้ลีกล่าเจ้า mosasaurus Gen 2 ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่ก็ได้มาอีกหนึ่งใบแถมไปเปิดแพ็ค JW ก็ดวงดีด้วยนะได้เจ้าคอนคาเวเนเตอร์มานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ก็ไว้แค่นี้เนาะถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ